ไม่ใช่วงไผ่ กูไปจัด แม่มตรงจองเจ็ดได้มาใต้ข้าว ว่าป้ากำลุนได้มาใต้ออกรายการดักตี
ข้าวอะไรมึงอ่ะ
แม่มได้มาใต้เนี่ยโตก็ก้าวกำลุนกูไปจัดเมียด้วยลำแข้งของสามีของกูนี่ นะได้ร้อยสักที
สำคัญที่ตายโอ้ยเปรตกูทำอะไรก็ไม่ดีได้ไรอย่างไหนกันรู้เลยเปรตเอ้ยนะที่กูต้องเปรเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าการเอากาควายอยู่ที่กูต้องเปรมึงเคยอ่ะเบียร์ได้บ้างจะเปรได้ ตายออกมาแล้วไอ้
ได้แก่บ้าน ฝากขึ้นของแกตาย เอ้จอบลักหน้ากับจะเล่นแข่งพัน ต่อ อย่าดังนี่คนเมาลังโลงกันข้อรอง ข้อรองอาจจะดีอย่ามันเมาบัดที่คนไป อันเป็นปัญหาเป้ ผมไม่อยากแล่งเรื่องเมียเคลียร์เรื่องเมียเสร็จแล้วนู่เรื่องเมา ชาติเปรตหน้าแม่เอ้ย เออชาติน้อยใจได้เมียจริง
พี่พี่เป็ดแกชอบเล่นเลย
จ้าชอบวันนั้น นาแกงสี่พัน
ชนะเลยคะ
ขับเล่นมาแปดปีแล้วหนาววันเดียววันแหละ ชวนผมไปเที่ยวโลตัสบันดอน ไปตึงเสือเคยแพงหนึ่ง ขึ้นบันไดเหลือนเคยแตกหมด
ทำไมอะคะพี่เป็ดฉันไม่ไปหรอกค่ะเออไก่ไปกับไปแต่ค้างเป็ดนั้นจะไม่ไปแล้ว ทำขี้จ้อยแต่ห้องปรอตีนยางขึ้นมันป่าลงเอาตีนยางขึ้นมันป่าลง แม่กูไปก็ไม่ต้องสามห้างไม่ต้องสำไดไว้ดิ
มันไปยางเอาทางลงมันลงเลย ไม่รู้เรื่องมาแล้วไปทางขึ้นทางลง เคยแตกหมดแพงดีมาเองโอเคกูได้แตกกัน เวทนาไปตึงขึ้นไปจันตรง ไปพบเคาน์เตอร์ก็ก้มลดราคาห้าสิบเปอร์เซ็นต์เขาเขียนว่าน้ำยาล้างเป็ด
ที่ขัดห้องน้ำเลยคะ
ครับเมียผมมันนึกว่าล้างของมันเลย กลับมาถึงบ้านเข้าห้องน้ำปิดประตูไม่ได้งำเคย
เลยคะ
ครับออกมาถึงนอนผมกำเลว่าคำ
เป็นยังไงอะ
จังสีไม่ต้องถอน เรียบร้อย มันเกลียงแปลกๆมันแหววแหววเหมือนกองแดก มันแหวววับวับมันเดินปั๊บดึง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 
ทำไมอะคะ
หมดแล้ว โตก็นำยาห้องน้ำตาเป็ดพาไปล้างกองเองจะรู้เรื่อง แต่ว่าดีเหมือนแหละ
ทำไมอะ
วันนั้นเล่นไฟหนาวทุกนายหยิกจับคนอื่นถูกจับหมดเมียผมพอดีวิ่งพาทุ่งไปเกี่ยวใต้น้ำ เฮ้ยนอนไม่มีผ้าตึงตำรวจมาตึงคมเลยเอออย่าจับไปด้วยน้องนี่อย่างอ่อนวะ <laughs> เขาเห็นมันเกลียงแปลกๆ
ติดตายตายโอ้ยเปรตแล้วกับเมียกูไม่ดีได้หรอกยาเดี๋ยวมานะ เนี่ยก็ว่าแล้วว่าได้พวกดีที่มันเป็นที่ภรรยาได้พวกเบาๆได้มาดีว่าได้พวก วันหนึ่งวันหนึ่งทำเปรตได้มั้งอะโมเซเว่นเนี่ยเปรตเนียน
ไอ้ได้ละโมเซเว่น
โมหยิบที่อย่าโมงแหละ แหมไอ้ ยกขึ้นมารอบเราเลยเว้ยเจ้าหมุย กูไม่ได้อยู่บ้านนี้แล้ว ตายออกอะ
เวียง
แล้วก็อยู่หลังปาก
จัง นี่ตึงเป็ดน้องกับ ได้พวกตะปีแล้ว
โอ้ดีใจมันโตเบอร์นะ
รักจ้าเลยค่ะครับรักน้องไหนนอนไหมฮะ
แน่นอนไม่รู้เลยแต่ถ้าได้นอนด้วยกันนะแหน่
ใช่ได้พวกสติแล้ว
โอ้ ดีใจไงโตแล้ว
ซอยเพื่อได้ให้ รักกับจ้ากับรักเธอคนเดียวเลย ใช่
ได้พวกที่ดาวเดี๋ยวใจเลยแก มือคว้ากูนี่ คืนวันนึงนะ
น้องอย่าไปตื้อน้องนะเปิดผีไปไปนะ
นะเรื่องในจ้างรู้ว่า ร้อย
ไม่ตื้อน้องนะ
ค่ะ
อุ้ยสวยจังเลยวะ ทำไมกว่าป้าคนนึงต่อช่วย โตไป
ตึ้งซ่าพวกเปลี่ยนน้องนะไม่ได้แต่รู้ รู้ไปเลย เออ อันนี้ นั่นนะ
กาพี่รักน้องเลยอย่าทุ่มนะ
ไม่ทุ่ม
เรารักกันเดียวคนเย็น อย่าตึงที่จะด้วยคำ
ใส่ยะทุ่มนะ
ว้าว
ใช่
ได้พวกที่ดาวโอ้ยแกรุ่นใจแล้ว
ปิดตึ้งเหรอ
พี่รักน้องนะคือคะแค่รักเธอคนเดียว ฮะนะ ความ
รักของพี่ที่มอบให้เธอเปรียบเสมือน เอ่อทีมฟุตบอลสองทีมอะที่มาแข่งขัน ทีมนู้นยิงเข้าไปหน่วยทีมนี้ยิงเข้าไปหน่วย
รักเพื่อ
รักเสมอ
ไง
โอ้กุมแก่ตายโอ้
ใช่
ได้พวกที่ดาว ไม่ไม่โตกันรู้แล้ว รูปมันเปลี่ยนจริงอะหัวว่านี่จริง
นั่นนะแต่
งานกับพี่นะกา
พี่อยากให้ผู้ชายแถวนี้ว่าลาในมด
ใส่ยะ
จะได้มีผมคนเดียวไง
ใช่
ได้พวกที่เราเจอ เจ้าของชวนก็กินลูกอีแล้ว กูใส่ปุ๋ยบอกเราใส่กูกินมัง ชอบกันเลย จริง
นั่นนะ
การักน้องนะคะเออ
แต่งงานกับพี่ว่า ต่อไปเราจะมีความสุขพี่จะเป็นเจ้าบ่าว
น้องจะเป็นเจ้าสาว
กูจะเป็นเจ้าเปลว ในกูหลวงกูกูบ่าวสาวกันนะแก ใส่ไม่ได้ก็ได้รับถาดก็ส่งไม่อะไร อย่าไปนะ
ถึงพวกน้องไม่มีน้องนะ
กา
อย่าไอ้แน่ สวยมากเลยคนสวยน่ารักนะแต่งงานกับพี่
กา เฮ้ยตึงผีชื่อละ
ชื่อทอง
ชื่ออะไรวะ
ชื่อทอง
ไอ้ย่าชื่อบาทหนึ่งสองหมื่นเรื่อง ได้กับจ้างจะจำน้ำเดียว
อีจับน้ำพัวแล้ว
แต่เด็กก็อยู่นักกี่บาทเลยก็
ว่าทิ้งแล้ว มึงแล่ดีนะกูว่าเจ้าว่ากูมันลังคอนเสิร์ตแล้ว มึงแล่ดีนะ กูแต่งตายห้องเลย แม่มเหลืองเลยกูเบาๆหนูยังนำมาเล่นกันเลย เอาได้จริงกันแล้ว กติเดียวตอนแหละ แม่ไม่เอาแล้วหลังจากนั้นมาตีบกูก็พุ่งอย่างแกอยู่เลย คอยหัว หัวตีบมึงกาวพุ่งเออกูเลิกตั้งแต่บัดนั้นกูป้าไปอำเภอนุยาทะเบียน กูไม่เอาแล้ว
คนติดไรทำจนหัวตีบเอาหัวใหญ่มันจุนต้องพาไปเอาในน้ำดูมันไม่จุน ไอ้มึงปลือโรอ่ะอ๋อเออ
มันก็เวอร์แล้ว ไอ้โตก็เวอร์ได้กับบัวมึงเปลือโรเวอร์ปลอมกูเออนะ บาจุน เจียงกา เจียงมู มูโตกแตงคอ ชอยตายโอ่งแล้วแล้วอ๋อ มันมูเออ เชียงหัวมา นกดูว่าว นกเขา สามกุก สิบเอ็ดกุก ไปป้าพอมาช่วยกุก ใช่นกเขาไว้ด้วยที่ตั้งลาดแต่ละกุก
นกเขา นกดูว่าว นกขูด
กูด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 
โอ้ยคม จอยแกงแล้วเลยเพื่อนว้า
พี่ทองนี่เก่งมากเลย
กว่าเลวล่ะ ไอ้โต้เปล่าว่ากว่ามัดซิดนะ
ไอ้ของไอ้ไอ้กูไม่โจ้ดอก เฮ้ยสิเลยสิจะโคโลไอ้ไรมันเป็นดำควันกูนะ
อ่ะอย่าทำแล้ว เอ็นดูกูสักทีอย่าเหลือไป
ตายองชาติโอ้ไม่คุณร่มต้องพัฒอะไรก็ต้องพัฒนา อันเออ
ในเจียงตำได้ไหม
ได้เจียงกบ เออ มันกบเอออึงอ่างไอ้ไรก็อึงอ่าง แมวแมว แมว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  ใส่รองมากันหยอกซ่าเดียวเลย
คืองางเลยกาวจ้าล่ะ
มันก็หลากกันเป็นญาติเหมือนในดูคน หันดูงางเออเจียงกบ อึงอ่าง กบ ใส่กบฮีดนึงอ่ะบนนี้โลเดียวอะไรขึ้น เสียงจิ้งหรีด
บาเด็ก กูบาเด็กกันดีว่าโปมึงจะไปด่าปูกูทำไมอ่ะเกลียด แม่โปไอ้โตอายุแปดสิบแปดยังก้มขึ้นเด็ก เด็กที่บอกมึงแหละแกโปไอ้โตก้มขึ้น โปมึงไอ้โตเออติดร่างแล้วติดเพื่อตานายแข็งแรงมาติดนะ ตานายแข็งดูโปควง ขึ้นศาลแล้วโปก้มขึ้นจริงไหมก้มขึ้นจริงแต่ว่าไม่ติด ถึงศาลถามว่าว่าไงคุณข่มขืนก็จริงไหมอายุแปดสิบแปดแต่ข่มขืนเด็กโอ้ว่าไม่ครับผมทำไม่รอดหรอกครับแก่แล้ว ทนายว่าไม่จริงครับ จะโจทก์หรือว่าจำเลยจำเลยไม่มีส่วนผิดไม่ได้ข่มขืนเด็กครับทนายช่วยโปกูหลุดชิปจากไก่ออกมาวิ่งเลย ดูไข่สิครับไข่เหี่ยวขนาดนี้จะข่มขืนเด็กได้ไงทนายแรงเปื่อช่วยไข่เปื่อทีนี้มันรูดเปื่อหยองเปื่อเย้าเปื่อโปไหวมึงอย่าเย้านักแรงอีเจ้ารูปก็ดี รอยมันจ้องขึ้นเลย ตึงแกกับยังจ้องแล้วปะนั้น บ้าไปได้อะ แค่จัดปรีดโล
ยี่รุงเลยยังยอมเมียด้วย ทีนี้โลป้าไปไปตั้งดักไป มันซักรัวรถเย็นเลย ชาติปรีดเขียนว่าเรือเครื่องจักรกำลังทำงานข้างหน้า ก็โลคู่แล้วกับพี่ ว้า ในประเทศนี้ไม่มีใครแล้วนะแต่ว่าบ้าเลือดโลคู่เหรอ โลมึงเออ รุ่นเดียวแล้วกับโลคู่เออร้อยตายดูกันตองกัน มาจุ่มปั้นกันมาตึงตามกูใส่อันน่ะโตเอ็นมาตัวโป้ตีนไปตั้งมือหลังตัวเมีย มึงว่าเรือกลัวตัวโป้มันเจ็บตีนหรอ มันยางดินไม่ได้ ก็เวลาไปไหนต้องให้ตัวเมียช่วยตุกตีนาย ทีนี้ลูกก็ต้องมาจัดเปรตตัวโป้นี่แหละคุณขนาดเปื่อนช่วยตุกตีนายเลยยังหลักแตงต่างลังเลยว่ะ ถ้าแกก็เรือ อันมาตามกูว่าลุงต้อง หม้อควันผู้ใหญ่กับหม้อควันเด็กนี่ปันเรือ พวกทันตาแฝดนั่นเออกูก็ไม่เข้าใจมันว่าแตกต่างตรงไหนหม้อควันผู้ใหญ่กับหม้อควันเด็ก ไอ้พวกทันตาแฝดเออแต่กูไม่รู้เลยว่าหม้อควันผู้ใหญ่มันก็อยากขึ้นใจ แต่ถ้าหม้อควันเด็กกันอนาจารเลยนะคมขึ้นเด็ก จำเรา คนเหลืองกัน กูไม่เข้าใจละ ไม่เข้าใจเลยเบลอโย กูใจป้าหม้อกูก้าวไปถึงกูก้าวตับเลย กูก้าวหม้อกว่าน้อยเนี่ยแจ๊กๆเลย จอยจัดจอเนี่ยหม้อจ่าพี่กันกูไม่จ่ายเนี่ย พอกูสั้นใส่เอาน้ำใส่พอกดไกวถูดังโป้ง ไม่กดไม่ถูเปลือกน้อยน้อยอย่างความอยู่บนตู้เนี่ยกลัวเลย จอยมันอู้เอากับเปลือกหนอกแบบเหลือ กูยอมรับจริงว่าเบลอตั้งตายมึงตามเลย อันมามาเที่ยวเดินอยู่ในทวน ในทวน อ่าเดินในทวนเออพอเดินเดินปั๊บไปถึงปบต้นไทร ไทรอันต้นไทรวะเอ็นเมาวะกินอะไรก็ไปเอ็นตองเสีย มันรู้หรือว่าต้นไทรตองเสียมาดูตองเสียไหมแต่กู